การไม่ทำอะไรเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Lao Tzu จากน้องรักเปยเปย เมื่อไม่รู้ว่าทำอะไร ก็หมายมีอะไรให้ต้องทำ เต้าเต๋อจิน รากเสียงยาวๆ เลิฟ Lao Tzu อ่ะพี่ ฮ่าฮ่า ตอบ ขอขยายความคำนี้เด้อ เมื่อไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ก็ไม่มีอะไรต้องทำ คือตัดคิดสู่รู้สึก การภาวนาเพื่อให้เข้าถึงญาณปัญญา แล้วจึงจะกล่าวคำนี้ได้อย่างชัดเจน เขาคนนั้นต้องผ่านกลไกทุกข์จนเข็ดขยาด ทุกข์หลงทุกข์ก่อน จึงแสวงหารู้ให้พ้นทุกข์ เมื่อรู้ก็เรียนรู้การหลงรู้ หลงยึดรู้ ยึดจนเอียน อิ่มได้เมื่อไร ก็จะปล่อยวาง ว่างลง สู่ความไม่มีอะไรที่ต้องทำ คือไร้อัตตาตัวปลอม ที่ต้องทำ แต่ให้ตัวจริง Higher Self นำเดิน นำดำเนินจิตเป็นออโต้อัตโนมัติ ทำแบบเป็นธรรมชาติ ดังศีลปกติ เมื่อไม่ฆ่าสัตว์ ไม่พูดปด อยู่แล้วจึงไม่ต้องมีกฎกรอบศีลเข้ามาบังคับ จึงดำเนินชีวิตเป็นจิตพระพุทธ พระเจ้า ก็อดคือมี เมตตากรุณา มโนธรรม จริยา ปัญญา สัจธรรม หลน อี้ หลี่จื้อซิ่น ซึ่งเป็นจิตธรรมชาติที่เราควรดำเนิน ผู้ที่ทำ ผู้ที่ยังทำไม่ได้คือผู้ผิดปกติ จึงต้องมีศีลเป็นกฎกรอบนั่นเอง เมื่อใช้ตัวจริงทำ ไร้ผู้ทำแห่งอัตตาตัวปลอม จึงไม่มีการเข้าไปทำให้เป็นกรรม จบภพ จบชาติ อิสระ ทุกชะตา แห่งโลกจบ เกมโอเวอร์ ไปเลย จึงจะแจ้งในคำว่าการไม่ทำ เป็นการกระทำที่สูงสุดตามคัมภีร์ เต้าเต๋อจิน Lao Tzu กล่าวเช่นนั้น เมื่อไม่รู้จึงต้องรู้ผ่านประสบการณ์ก่อน จะกระโดดบอกว่าฉันไม่ต้องทำเลย มันไม่แจ้งได้จริงๆหรอก ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยดังจิตปุถุชนที่เข้าใจแบบพื้นๆหรอกเด้อ แฮ่แฮ่แฮ่ ดังขอทานบอกว่าโอ้ ฉันปล่อยวางเรื่องเงินแล้ว มันไม่แจ้งได้จริงๆหรอก เพราะต้องเวียนวน เกิดหลายภพหลายชาติ เพื่อเรียนรู้การหาเงินหลงใช้เงินจนใช้เงินเป็น รู้คุณค่าของเงินและอิ่มเอียนเรื่องเงิน จึงปล่อยวางเรื่องเงิน เต็มจากภายในได้นั่นล่ะ จึงจะเรียกว่าปล่อยวางได้แบบไม่เอาตัวปลอมเข้าไปทำได้ของจริงเลยเนาะ ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรี และบารมีของบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ